สวัสดีค่ะ KruJaa Channel ตอนนี้เราอยู่กันที่ประเพณีแห่นางดานจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เราจะพามาชมการแสดงแห่นางดานอลังการยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ Amazing Thailand ที่นี่นครศรีธรรมราชค่ะ เดี๋ยวเราจะมารอชมพิธีนะคะช่วง1 ทุ่มค่ะ ก็จะมีพิธี แห่นางดานนะคะ เริ่มตั้งขบวน 6 โมงไปจนถึงประมาณ 1 ทุ่มค่ะ แล้วก็มีพิธีโล้ชิงช้าด้วยค่ะ ตื่นเต้นมากๆ ไม่เคยดูเลยค่ะ จะมาดูที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ ตื่นเต้นมากๆ จะได้ดูแล้ว เดี๋ยวมารอชมพร้อมกัน พร้อมกับแสดงแสงสีเสียงพลุตะการตายิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ ตอนนี้กำลังรอชมอยู่นะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ บริเวณหน้าหอพระอินทร์สวนถนนราชดำเนิน อันนี้เป็นแต่งตัวเป็นพระศิวะ พระนารายณ์และพระพรหมค่ะ โอ้ตื่นเต้นสุดตื่นเต้นอลังการ สมกับการรอคอย1 ปีเต็มค่ะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยทั้งชาวนครศรีธรรมราชและนักท่องเที่ยว
แห่งนี้
เดินทางมาจับจองพื้นที่แล้วค่ะ
ความศรัทธาที่งดงามในค่ำคืนนี้ จึงเป็นความศรัทธาด้วยกาย
เราจะมาชมแสงสีเสียงและพลุ
จิต และวิญญาณของเราทุกคน
อันงดงามตระการตา และพิธีโล้ชิงช้าอันศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แห่งแรกแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ อันนี้เป็นพิธีกรรับเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเกตแก้วศิริวัฒน์ค่ะ
และผมดีเจช้างณัฐพรการิการนะครับ เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรสำหรับในค่ำคืนนี้ครับ
และขออนุญาตต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้าสู่บรรยากาศของการแสดงประกอบแสงสีเสียงในระบบมัลติมีเดีย
อันนี้เปิดงานแล้วค่ะ
มหากาพย์แห่งศรัทธาและจิตวิญญาณชุด นางดานอลังการตำนานเมืองนคร
การแสดงมหากาพย์แห่งศรัทธา
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับพิธีอันยิ่งใหญ่ของเราด้วยครับ
เรียกได้ว่าอย่างที่เราบอกนะคะว่าเอฟเฟกต์มันมีทุกจุดจริงๆนะคะ
โอ้โห เอฟเฟกต์มาเต็มค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านค่ะ
เราเตือนทุกคนยกเว้นตัวเองนะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราก็มีบรรดานางฟ้านะครับ
อันนี้ขบวนแห่นางดาน
ในการที่จะรอ
เริ่ม ตั้งขบวนตั้งแต่ 6 โมง
ในส่วนของขบวนของเราด้วย
มาถึงหน้าหอพระอินทร์สวน 1 ทุ่มค่ะ อันนี้เรากำลังยืนตรงทำความเคารพและเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ การแสดงของชาวนครศรีธรรมราชค่ะ
คันไลหงพาหะฤทธิไกร
โอ้ อันนี้คือ
สี่พักศักดา
องค์ มหาเทพพระพรหมค่ะ เป็นหนึ่งในตรีมูรติค่ะ พระพรหมเสด็จลงมายังโลกมนุษย์
พระพรหมเทพเจ้าผู้สร้างโลก
เทพเจ้าผู้สร้างโลกค่ะ
และสรรพสิ่งทั้งปวง ให้มีความสงบร่มเย็น
อันนี้เป็นขบวนแห่นางดานมาถึงพิธีแล้วค่ะ
แล้วอัญเชิญทั้งสามแผ่น ไปตั้งขบวนในที่ชุมชน
นางดานก็คือไม้กระดานค่ะ ก็คือเป็นภาษาใต้จะเรียกว่านางดาน
เมื่ออดีตกาลนั้น
จะมีอยู่3 แผ่นด้วยกัน
จะตั้งขบวนบริเวณฐานพระสยม
ก็จะมีแผ่นแรกเป็นพระอาทิตย์และพระจันทร์
หรือบริเวณตลาดท่าชีในปัจจุบัน
แผ่นที่ 2จะเป็น
เตชะเทวะ
พระแม่คงคาค่ะ และแผ่นสุดท้ายจะเป็นพระแม่ธรณีค่ะ
บันดาลแสดง ปรปักษ์
อันนี้คือองค์
ราชัย
พระศิวะค่ะ องค์พระศิวะก็จะมาทำการทดสอบโลกมนุษย์ว่ามีความแข็งแรง
พระศิวะ
ขนาดไหนก็จะทำให้พราหมณ์เป็นผู้ดำเนินการทำพิธี
หรือพระอิศวร เทพเจ้าผู้ทำลายล้าง และสร้างขึ้นมาใหม่
โลชิงช้าค่ะ แล้วก็มาจะให้พรให้ โลกมนุษย์มีความอุดมสมบูรณ์และก็ปลอดภัย อันนี้เป็นการแสดงแบบอินเดีย อันนี้มาครบแล้วนะคะ องค์พระนารายณ์ พระศิวะ พระพรหมค่ะ ตรีมูรติทั้ง3พระองค์ อ๋อ นี่จุดพลุแล้วค่ะ ก็จะเป็นการแสดงประกอบแสงสีเสียงค่ะ
แสงเรืองรองละลานตา
ขึ้นประดิษฐานบนเสลี่ยง
อันนี้
ซึ่งแต่ละแผ่น มีขนาดกว้าง1 ศอก สูง 4 ศอก
ไม้กระดานกว้าง1ศอกสูง4ศอกนะคะ
แกะสลักเป็นรูปเทพบริวารในคติพราหมณ์ แผ่นแรกคือ พระอาทิตย์และพระจันทร์
แผ่นแรกพระอาทิตย์กับพระจันทร์ค่ะ
แผ่นสองคือ พระธรณี
แผ่น 2เป็นพระธรณีค่ะ
แผ่นสามคือ พระคงคา
แผ่นที่ 3เป็นพระคงคาค่ะ
แล้วอัญเชิญทั้งสามแผ่น ไปตั้งขบวนในที่ชุมชน มีปลัดหลวงนำหน้าเสลี่ยง มีพราหมณ์ถือสัง เดินตาม และปิดท้ายด้วยนางละคร หรือนางอัปสร
แล้วก็มีนางอัปสรเดินตามขบวนมาด้วยค่ะ มีพราหมณ์กำลังเริ่มทำพิธีโล้ชิงช้าค่ะ ดูศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลย อันนี้เป็นการอัญเชิญ องค์เทพเทวดา
สักเค กาเม จรูเป
อุ้ย
สิริสิขรตเต จันตลิเค วิมา
โอ้มีการเหาะลอยมาด้วยค่ะ องค์เทวดา โอ้อลังการยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ พิธีเหาะลงมาของเทวดา อันนี้เชิญ องค์เทวดาลงมาร่วมพิธีด้วยค่ะ อันนี้กำลังจะทำ เริ่มพิธีโล้ชิงช้าค่ะ เราจะมี นารีวัน2คนนะคะ ขึ้นไปเป็นตัวแทนขึ้นไป ทำพิธี โอ้อันนี้เริ่มแฝงชิงช้าแล้วค่ะ เขาจะมีการโล้ กระดานทั้งหมด3กระดานค่ะ ไฮไลท์จะอยู่ที่กระดานแผ่นสุดท้าย จะเป็นการชิงเงินรางวัลค่ะ อันนี้เริ่มยืนแล้วค่ะ เริ่มหวาดเสียวแล้วค่ะ แล้วก็จะเริ่มแฝงแรงขึ้น อันนี้กำลัง แฝง เร็วขึ้นสูงขึ้นนะคะ อันนี้เป็น อ๋อ เราจะมีการชิงเงินรางวัลด้วยค่ะ
นาลิวัน
เป็นอยู่บนต้นไม้เงินรางวัล
ขึ้นนั่งที่ไม้กระดานชิงช้า คราวละสี่นาง สมมุติเป็นตัวแทนท้าวจตุโลกบาล ผู้รักษาโลกทั้งสี่ทิศ
นี่จะจับได้ไหมคะจะหยิบได้ไหมคะ
จนครบสามกระดาน อันหมายถึงสามโลก
ลุ้นกันค่ะ จะได้ไหม
แล้วผลัดกันไกวให้สูงสุด
โอ้อันนี้ก็
เท่าที่จะทำได้
อีกนิดเดียวค่ะ
แต่โลกก็ไม่สั่นสะเทือนแต่อย่างใดไม่
อืด นิดเดียวนิดเดียว อีกยังไม่ถึงค่ะยังไม่ถึงค่ะ ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยก็จุดพลุเฉลิมฉลองค่ะ
นาคราช
อันนี้
อำเภอลานสกา
อ๋อนาคราชก็จะทำพิธี
ห้วยเขามหาชัย
ให้น้ำมนต์ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช
เป็นน้ำมนต์จากแหล่งศักดิ์สิทธิ์
วัดหน้าพระลาน อำเภอเมือง วัดเสมาเมือง อำเภอเมือง วัดเสมาชัย อำเภอเมือง และวัดประตูขาว บริเวณโรงเรียนอนุบาล
โอ้อันนี้ก็โปรยปลายน้ำมนต์ให้กับผู้ที่มาร่วมงานร่วมพิธีในวันนี้ค่ะ ก็จะเย็นชุ่มฉ่ำกันไปเต็มๆค่ะ คนที่อยู่ด้านหน้า
อภิบาลบันดาลดล
นี่แล้วนางฟ้าของเราก็ลงมา
เป็นมงคลพรชัยอันประเสริฐ
ให้พร
แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิงห์มหาวชิราลงกรณ์
โอ้ นี่อันนี้เราก็กำลังจะเป็นการแสดง แสงสีเสียงแล้วนะคะ โอ้ นักแสดงกว่า 50 ชีวิตค่ะ ทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ โอ้ ท่าทางตื่นเต้นอลังการค่ะ มาอีกแล้วเทวดานางฟ้าของเรามาให้พรอีกแล้วค่ะ โอ้ โอ้เอฟเฟกต์ ตระการตามากๆเลย โอ้แสงสีเสียงสุดยอดเลยค่ะ สมกับการรอคอย ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ งานประเพณีแห่นางดานนครศรีธรรมราช โอ้
ขอพรอันเป็นมงคล้
โอ นี่เราเริ่มจุดพลุแล้วค่ะ
แห่งองค์ศิวะมหาเทพ ได้โปรดดลบันดาลประทานสุข
โอ้พลุนี่คือ
ให้แก่ผองสรรพชีวิต
อลังการมากๆ
ที่มาชุมนุมกันอยู่ณบริเวณหอพระอิศวรแห่งนี้ เพื่อให้ทุกชีวิต
พลุนี่กระเด็นกระดอนนะคะ
ได้สานต่อก่อคุณค่า รังสรรค์ผืนแผ่นดินนครศรีธรรมราช
โอ้ โห
ผืนแผ่นดินไทย ให้เจริญวิวัฒนา ด้วยพลังแห่งความดี พลังแห่งความกตัญญูตา
นี่ประทับใจมากๆเลยค่ะ
ไปตราบ
แสงสีเสียงจัดเต็มค่ะ
กาลปวสาน
โอ้วันนี้ นักท่องเที่ยวตบมือกันเกรียวกราวเลยค่ะ เพราะว่าพลุอลังการมากๆ
โอ้โห สุดยอดยิ่งใหญ่อลังการเนี่ยสมกับเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยจริงๆนะครับ
สมกับการรอคอยจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปรับน้ำมนต์กันค่ะเดี๋ยวเราไป
ถ้าเห็นด้วยขอสำหรับการแสดงประกอบแสงสีเสียงในระบบมัลติมีเดียมหากาพย์แห่งศรัทธาและจิตวิญญาณ
รับน้ำมนต์กันค่ะเพื่อความเป็นมงคลอลังการตื่นตาตื่นใจมากๆเลย
ชุดนางดานอลังการเมืองนครดี
เอาขวดไปรับน้ำมนต์กันค่ะ วัดได้ค่ะ
शिवोऽहं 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 चिदानन्दरूप
ได้แล้วน้ำมนต์
शिवोऽहं शिवोऽहं।
จบแล้วค่ะประเพณีแห่นางดานอันยิ่งใหญ่ตระการตา โอ้โหอลังการตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้มาชมสุดยอดมากๆเลยค่ะประทับใจมากๆเลยค่ะ ที่วัดสุทัศน์เราไม่มีให้ชมแล้ว ถ้าอยากมาชมต้องมาที่นี่นะคะ นครศรีธรรมราชที่เดียวในประเทศไทยค่ะ มีทุกปีนะคะ ทุกวันที่ 14 เมษายนปีหน้า ห้ามพลาดเลยนะคะ ถ้าใครจะมาได้เลยนะคะ อลังการยิ่งใหญ่มากๆประทับใจมากๆเลยค่ะ คลิปหน้าKruJaaไปไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ ที่นี่บ๊ายบายค่ะ
शिवोऽहं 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 शिवोऽहम्।
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ